ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อ jubjang นะคะ วันนี้ก็จะมาร้องเพลง อยากให้เธอได้ยินเสียงหัวใจนะคะ ค่ะ ก็ไม่เปิดเผยหน้าตาหมดเนาะ ก็ไปฟังกันเลยค่ะ ทรมานไปทั้งหัวใจ ทุกครั้งที่เราได้ชิดใกล้ แต่ก็พูดความจริงไม่ได้ ได้แต่เก็บอยู่ข้างใน ไม่รู้ว่าเมื่อไร เธอจะรู้หัวใจ ได้โปรดมองที่ตาฉัน มองที่ตรงนั้น เธอเคยพอเข้าใจ สิ่งที่เธอได้มองเห็น คนที่เธอเห็นฉันไปทั้งใจ อยากให้เธอได้ยินเสียงในหัวใจว่ามันรักเธอแค่ไหน แต่ก็ไม่รู้ต้องทำยังไงให้เธอได้รับฟัง อยากให้เธอได้ยินทุกความรู้สึกในส่วนลึกในใจของฉันว่ารักเธอ รักเธอคนเดียว แต่ฉันไม่รู้จะพูดอย่างไร ค่ะ ก็ร้องแค่นี้เนาะ ก็บ๊ายบายค่ะ